歌上宝剑锋，如此壮阔时代怎甘心平庸？
เปิดมาตกใจใช่ไหมครับ เกมอะไรเราเลือกใครอยู่นะครับ อันนี้คือ Dream and Lethe Record นะครับเป็นเกมที่น่าสนใจมากๆ ซึ่งแนวของเลือกตัวผู้หญิงนะครับ ผมแบบใจหญิงอ่ะเนี่ยเราก็น่าจะเห็นแบบพวก visual เกมในตอนนี้นะ ผมขอไม่พูดอะไรเยอะนะครับ ว่าเป็นใครจากไหนเดี๋ยวเราค่อยแบบอธิบายไปพร้อมๆกัน ซึ่งแน่นอนว่าก่อนจะพูดถึงอันดับแรกเนี่ยเกมนี้เป็นเกมแนว อาร์ พี จี Turn based นะครับออกไปทางแฟนตาซีเลยนะครับสังเกตงานภาพก็น่าจะรู้ว่าแฟนตาซีอย่างไร เห็นไหมก็จะเป็นแบบแนวจีนท่องยุทธภพซึ่งเกมนี้นะครับกลิ่นอายทุกคนว่ามันคล้ายๆอะไรครับ อ่ะจริงๆแล้วเกมนี้มาจากค่าย NetEase นะครับบอกตามตรงนะครับผู้ชายเกมนี้หล่อหล่อแน่นอนนะครับดูดูลายเส้นดูภาพเขาแต่ละอย่างเอาแค่ความหล่อก็คุ้มแล้วนะครับซึ่งตอนนี้ก็เราน่าจะทำภารกิจกันต่อไปเรื่อยๆทุกคนก็จะได้เห็นนะเกมเนี่ยเป็นภาษาไทยนะครับสังเกตดูมันก็จะสบายเวลาเล่นนะครับมันก็คลิกตาม quest ได้เลยนะช่วงแรกที่มาเล่นมันก็ไม่มีอะไรกันมากมายเห็นไหมผู้ชายหล่อนะครับเกมนี้ผู้ชายหล่อมากได้น้องใหม่มาเฉยเลยนะครับสัตว์น้อยไอสัตว์ตัวน้อยสี่เท้าน่ารักอ่ะมันคือตัวอะไรวะกิเลนนะครับมันเป็นกิเลนแหละนะครับจริงๆไม่อยู่นะเนี่ยติดตามกิเลนน้องกิเลนของเรานะครับเราก็ทำตาม quest ไปเรื่อยๆนะในส่วนนี้ตั้งชื่อหน่อยนะครับตอนนี้เรามาแล้วเรามาก็ต้องมาแล้วนะครับเกียร์ G E R กูมินะครับผมพร้อมบุกโลกแล้วนะครับลงทะเบียนกันเลยทีเดียวทุกคนดูภาพเกมตอนนี้ผมไม่อยากจะพูดอะไรมากกว่านี้อันนี้คือฉากเกมงานวาดนะครับหน้าแบบหน้าหลักเกมของเขาอะทุกคนดูถามจริงคือคือมีแมวนะครับมีแมวสำคัญเกมนี้มีแมวทุกคนเอาจริงแค่หน้าเกมตอนเนี้ยแม่งโคตรสวยมาขออนุญาตเปิดมาก็กาชากันเลยทีเดียวนะครับเราก็มาตามตามเขาสอนนี่แหละทุกคนข้ามนะครับคนจีเบอร์ไปนะครับรอนะครับแค่นั้นก็จบกี่ดาวกูไม่รู้หรอกนะครับจริงๆตอนนี้ผมก็เล่นไปพร้อมทุกคนนะครับอยากให้เห็นความแบบความเรียวอันนี้เขาให้ตัวเรามานะครับเราจะได้ไปใช้เล่นผ่านด่านได้นะเขาก็จะสอนเรานะครับตอนนี้มันก็จะเป็น turn based นะครับเป็น turn based อาร์ พี จี นะครับต้องบอกว่ากลิ่นอายเกมเนี่ยค่อนข้างที่ออกไปทางแบบมันฮาวาอะไรเงี้ยนะครับและอย่างหนึ่งนะครับนอกจากเรื่องพวกนี้เนี่ยก็คือไม่ว่าจะเป็น gameplay เขาต่างๆนะครับไม่ได้ดูซับซ้อนเลยนะสังเกตมันจะมีแบบสอนเราอยู่แล้วนะครับเราเล่นมาเรื่อยๆนะครับโปรดทำตามคำแนะนำอ่ะคลิกตามที่เขาบอกนะครับเราเห็นไหมมันเป็นลายเส้นมันฮาวานะครับทุกคนสังเกตดูเกมมันลื่นนะครับจริงๆผมยังไม่ได้ตั้งค่า setting กันเลยนะเดี๋ยวลองไปปรับดูว่ามันจะสวยแค่ไหนนะแต่เดาว่าน่าจะปรับสุดแล้วล่ะตอนเนี้ยอืมเนี่ยเรียบร้อยนะครับคุณพี่เนี่ยก็เป็นเกมแนวชิลนะครับเล่นในมือถือได้เรื่อยๆนะครับคนน่าจะชอบเกมแนวนี้กันเยอะพวก turn based อะไรเงี้ยนะครับมาสุ่มต่ออันนี้ก็ตัวที่เรามีนะครับเขาก็จะสอนเราว่าเรามีอะไรบ้างเนาะแล้วก็เนื้อเรื่องเกมนะครับก็มีค่อนข้างหลากหลายนะใครที่เป็นสายเนื้อเรื่องเนี่ยก็น่าจะชอบและที่สำคัญเลยเกมนี้เพลงดีมากใครที่แบบยังไม่เคยฟังเพลงเขาเนี่ยก็สามารถไปฟังได้นะดนตรีประกอบเขาอะไรเงี้ยดังนั้นใครแบบว่าชอบเพลงของเขาเนี่ยสามารถไปหาได้เลยนะเพลงในในตัวของ Official เขาเนี่ยเขาลงไว้นะครับเพลงเขาดีอยู่แล้วอืมนะครับไปที่ภารกิจต่อไปนะครับเขาจะสอนเราไปเรื่อยๆแหละเนี่ยทุกคนเอาจริงเกมภาพสวยมากอ่ะมันออกมาทางสไตล์จีนแล้วก็มีความแบบเป็นการ art art วาดๆอย่างเงี้ยนะครับสาย ทู ดี อ่ะน่าจะชอบกันเออแล้วตัวละครอะเยอะ เอส เอส อาร์ เนี่ยสุ่มไปเถอะนะครับสองร้อยกว่าตัวมีเพียบก็เดี๋ยวเราไปลองต่อสู้กันจริงจังๆนะครับเขาก็จะมีให้เราเล่นแหละว่าเป็นไงบ้างนี่ครับเป็น turn based นะซึ่งตอนนี้เกมถ้าเรียกง่ายเป็นสไตล์ พี วี อี นะครับหรือว่า พี วี พี เห็นการใช้ skill เนี่ยเป็นหลักเลยนะครับเวลาวาด skill นึงเห็นปะตอนนี้ buff ตัวเองนะครับ อ่ะปึ๊บ เรียบร้อยนะครับลด damage ตรงนี้เสร็จแล้วก็อันเนี้ยโจมตีคนอื่นนะครับทุกคนสังเกต skill เวลาใช้งานนะเนี่ย ภาพ art skill โคตรสวยนะครับเป็น turn based ที่ผมรู้สึกว่าเขาค่อนข้างใส่ใจกับงานภาพที่เน้นความโดดเด่นของเขาไปทางมังฮวาเนาะ นี่เขาบอกแนะนำเห็นไหมครับว่าเพลงเขาดีเขาแนะนำให้เปิดเสียงเลยนะทุกคนแต่ว่าผมเล่นเถอะเล่นเถอะเชื่อผมเห็นไหมครับทุกคนตัวละครเขาค่อนข้างใส่ใจอยู่นะเนี่ยผมชอบ art เวลามันขึ้นว่ะไอ้เหี้ยโคตรหล่อเนี่ยก็จะเป็น gameplay หลักนะครับ gameplay หลักก็จะเป็นถ้าเกิดเราเห็นเลยก็จะเป็นพวก พี วี อี พี วี พี ต่างๆ turn based อาร์ พี จี ธรรมดานี่แหละแล้วก็พวก auto เนี่ยสายแบบไร้สมองอย่างผมเนี่ย love love มากเนี่ยทุกคนก็นั่งดูแอนิเมชันนะครับวางแผนโจมตีมอนไปเห็นไหมก็บทหนึ่งจบแล้วนะครับที่เขาให้เราลองดูได้ได้ตัวละครมานะครับเป็นตัว R เนาะอันนี้สอนรับตัวละคร ก็ไม่มีอะไร เนี่ยก็จะมีเงื่อนไขด้วยนะเวลาเราเล่นนะครับไม่ได้มีแค่แบบว่าตีไปตามแบบด่านอย่างเดียวนะครับมีแบบเป้าหมายกี่ตัวอะไรเงี้ยมันก็จะได้เก็บตัวลูกไฟไปนะครับถ้าเราทำครบตามเงื่อนไขเนี่ยมันก็จะได้เยอะแต่นี่ยังเปิดคูณสองไปได้นะอันนี้ก็ auto ไปนะครับแต่ตัวเราชนะอยู่แล้วเราเพิ่งไป up มามันจะแพ้ได้ยังไงล่ะเราผ่านอยู่แล้วนะคุณพี่เนี่ยเรียบร้อยนะครับ อี เอ็กซ์ พี นะครับแล้วก็ได้ของมาใช่ไหมเลเวลห้าแล้วนะครับคูณสองได้แล้วดูด้วยคูณสองแอนิเมชันจะยังสวยไหมจริงๆผมก็ชอบมองภาพเกมเนาะอาจจะไม่ได้แบบว่าก็เป็นแบบผู้เล่นธรรมดาที่อยากจะเล่นเกมเหมือนพวกเรานั่นแหละนะครับไม่ได้เป็นแบบอะไรขนาดนั้นแหละเออใช้คำว่าก็เล่นทั่วไปอยากเห็นภาพอยากเห็นงาน art ทั่วไปนี่แหละเลเวลหกแหละนะครับเราก็ปลดล็อกไปเรื่อยซึ่งตอนแอบ spoil นะครับเกมนี้ไม่ได้มีแค่การนั่งเล่นแบบแค่นี้นะครับเผื่อใครที่เป็นสาย casual สาย chill เนี่ยก็มีเผื่อใครแบบว่าอุ้ยชอบสาย casual เนี่ยก็มีก็มีให้ทำนี่นะครับสิ่งสำคัญที่อยากจะโชว์บ้านเหมียวนะครับเนี่ยคือสิ่งสำคัญของเกมนี้นะครับนี่เรามาปรับน้องแมวได้อย่างสบายใจ ผมเป็นคนชอบแมวอ้วนหัวเล็กนะครับจริงๆจากใจก้นใหญ่ๆหน่อยแล้วก็ขนฟูๆนะครับอันนี้คือสไตล์ของผมเลยนะครับลายนะครับแน่นอนว่าเราเนี่ยเป็นลายสีส้มนะครับเราเกิดมามันต้องส้มนะครับส้มหมดเลยนะครับ อ่าส้มหมดเลยนะครับแมวส้มมันเป็นแมวเลื้อนนะครับผมบอกจากใจตานะครับเราสามารถทำให้ตาเล็กได้นะครับนี่ตาห่างตาลึกได้หมดจริงๆอ่ะรายละเอียดเยอะมากนะครับ เนี่ย เบลเวอร์นะครับ นี่หางอุ้งเท้านะครับเลือกได้หมดเลย เสร็จ อ่ามันยังไม่ปลดล็อกนะครับอ่ะเรียบร้อย ตาขาดอ๋อไอตา ตานี้มันเลื้อนเกินกลับมากลับมาโอเคขอโทษกดผิดนะครับเนี่ยสร้างน้องแมวเสร็จแล้วนะครับชื่ออะไรสุ่มได้ได้คิดไม่ออกนะครับเหมาโถไปนะครับเซ็นสัญญานะครับเป็นสัตว์เลี้ยงของเรานะครับเป็นภูตเหมียวที่หลงทางนะครับกดค้างเพื่อเซ็นสัญญาทำพันธสัญญากับแมวส้มเลยนะครับเราก็ได้สัตว์เลี้ยงมาหนึ่งตัวนี่แหละอยากให้ทุกคนมาเล่นที่ระบบนี้เว้ยจริงๆจุดเด่นของเกมเลยนะครับอันนี้แบบภูมิใจนำเหนือเนี่ยก็จะมีอีเวนต์ให้เราเล่นนะครับบอกกับคนที่ casual ด้วยไม่ใช่มีแค่แบบว่าไปเล่นแบบ quest หลักอย่างเดียวนะครับก็จะมีรางวัลให้เราได้รับไปทำภารกิจต่างๆเพิ่มเนี่ยก็มีเช่นเดียวกันวันนี้ก็เป็นพวกที่เราเดินเล่นได้นะครับดูแบบบ้านแมวนะใช้คำว่าบ้านแมวอาณาจักรมันใหญ่นะเว้ยทุกคนมันไม่ได้มีแค่นี้นะเนี่ยคือบ้านแมวแต่เราก็จะมีแมวแบบหลายๆตัวให้เห็นนะครับแข่งแมวกันอะไรเงี้ยเนี่ยดูดิแมวเต็มไปหมดอ่ะ เห็นนะ หมอโถอ่ะทำอะไรได้บ้าง อันนี้ก็จะเป็นการเลี้ยงแมวนะครับ โต้ตอบนะครับให้อาหารต่างๆเนี่ยผมเลยบอกว่ามันไม่ใช่แค่การเล่น turn based ธรรมดานะครับแมวแต่ละอันก็จะมีเขาเรียกว่าไงอะสายที่เราจะอัพไปด้วยนะครับแต่งตัวได้นะ ถ้าสมมติว่ามันมีในอนาคตเนี่ยน่ารักดีเออน้องเมาโถเรานะครับเนี่ยนี่นะครับกว้างมากแค่นี้ผมก็ว่าสวยแล้วเว้ยทุกคนเนี่ยบ้านแมวอยากให้มาเล่นกันนะครับจริงๆผมอยากจะไม่รู้ฟังก์ชันอะไรมากมายทุกคนต้องมาลองแบบว่าสืบเสาะในเกมนี้เองนะผมเชื่อว่าสายที่เป็นคนแบบ casual น่าจะชอบมากกว่านี่แหละโหมดสำคัญของเกมนี้เลยก็ว่าได้นะครับผมอยากจะภูมิใจนำเหนอสุดๆอ่ะ นี่ครับเราเอาน้องแมวมาใส่ได้นะครับแมวที่เราเลี้ยงเมื่อสักครู่นี้นะครับใส่เข้าไปเป็นแต้มเพิ่มเติมนะครับเงื่อนไขในการที่จะเล่นใน turn based เนาะเช่นก็คล้ายๆเหมือนเพิ่มจี้เพิ่มอะไรเงี้ยในเกมอย่างเงี้ยเออน้องเมมอะไรเงี้ยนะครับเนี่ยมันก็จะได้เงื่อนไขนะครับลด damage อะไรต่างๆนะครับใส่เข้าไปนะแมวเราก็ช่วยได้ทุกคนสังเกตว่าภาพเกมเนี่ยอันนี้คือจอเกมนะ เนี่ย ใช่ไม่ชอบได้ยังไงอะโคตรจึ้งภาพเกมแค่ภาพเกมแม่งก็กินขาดแล้วอะซึ่งเกมนี้ key หลักนะนอกจากเพลงเพราะแล้วนะครับผมแนะนำเลยใครที่มาเล่นนะครับอยากให้เปิดเพลงจริงๆนะมันเพราะนะครับเพลงตอนที่ผมนั่งอัดเนี่ยเพราะนะครับเผื่อใครสนใจเนี่ยก็สามารถไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Dream and Lethe Record ดังนั้นอย่าลืมนะครับมาเล่นเกมด้วยกันนะ